เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยผมก็พาเพื่อนๆทดสอบนะครับ บังคับ on นะครับ ก็คือว่าต่อตัวต้านทาน ประมาณ สามจุดเก้า เค นะครับ สามจุดเก้า เค ต่อในส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็ ไปวัดไฟในส่วนต่างๆ เราก็จะได้ปรากฏก็คือว่า ก็คือมีไฟ ห้า โวลต์ มีไฟ เอ ซี detect ออกมา ไฟ เอ ซี detect เนี่ยก็ได้ประมาณ สามจุดสาม โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ ในส่วน power on ตัวนี้ก็ สี่ โวลต์ โดยประมาณนี้ แต่ว่าส่วนที่มีปัญหาก็คือ ส่วนนี้นะครับ ส่วน สิบสาม โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ ในส่วนนี้เนี่ย ตัวที่รับผิดชอบนะครับ ภาคที่รับผิดชอบก็คือทางซ้ายมือผมนะครับ ก็คือภาคแสงสีเสียงหรือว่าภาคเมนนะครับ ก็แสดงว่าปัญหาของเราในตอนนี้ ก็คือ อ่าส่วนที่ภาคแสงสีเสียงคือภาคเมนนี่ไม่ทำหน้าที่นะครับ ไม่จ่ายไฟออกมา สิบสอง โวลต์ แล้วก็ สิบสาม โวลต์ เมื่อไม่จ่ายไฟ สิบสอง สิบสาม โวลต์ออกมา ตัว backlight ก็ไม่ทำงานนะครับ ในภาคที่สี่ก็ไม่ทำงาน ดังนั้นนะครับ เราก็จะมามุ่งประเด็นในส่วนที่สาม หรือว่าชุดที่สาม ชุดเมนนะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวเราไปทบทวนในส่วนนี้บล็อกไดแกรมนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มาใหม่นะครับ หรือว่าอยากจะหัดเรียนรู้นะครับ แนวทางปฏิบัติการซ่อมนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ ก็เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะเป็นไฟ เอ ซี ก็จะผ่านชุดไดโอดบิดนะครับ ก็จะได้ไฟประมาณอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบแปด โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ในสัญลักษณ์เนี่ยผมจะเขียนเป็น เอ ซี บวกนะครับ ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ไฟเนี่ย ไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์เนี่ย ก็จะไหลผ่านมาในชุดที่สองก่อนนะครับ ก็คือชุด พี เอฟ ซี ก่อน เขาจะเข้ามาในชุด พี เอฟ ซี นะครับ จากนั้นนะครับ ไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์เนี่ย ก็จะวิ่งมาในชุดที่หนึ่ง ซึ่งในครั้งแรกเนี่ย ก็จะวิ่งมาเนี่ย ก็จะได้ไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์ก่อนนะครับ เพราะว่าชุด พี เอฟ ซี นี่ยังไม่ทำงาน เมื่อชุดที่หนึ่งนะครับ ชุด standby เนี่ย ได้รับไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์ ก็คือตัวนี้นะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ผลิตไฟออกมาเป็นไฟ standby ห้า โวลต์ มาเลี้ยงที่เมนบอร์ด จากนั้นนะครับ เมื่อ บอร์ดทำงานปกติ หรือเราสั่ง power on เนี่ย บอร์ดเนี่ยก็จะส่งแรงดันคำสั่งมาก็คือประมาณ สามจุดสาม โวลต์ ส่งกลับมาที่ตัววงจร standby นะครับ ตัววงจร standby เนี่ยก็จะทำหน้าที่จ่ายไฟ สิบสี่ โวลต์นะครับ จ่ายไปสองส่วนก็คือส่วนที่หนึ่งจ่ายกลับมาที่ ชุด พี เอฟ ซี นะครับ ส่วนที่สองก็จ่ายมาชุดเมนนะครับ หรือว่าชุดแสงสีเสียงเรานี่เองนะครับ เมื่อชุดที่สองนะครับ ชุด พี เอฟ ซี ได้ ได้รับไฟ วี ซี ซี หรือว่าไฟ สิบสี่ โวลต์แล้วเนี่ย เขาก็จะ ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์เขาก็จะรับไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์ แล้วก็อัพไฟขึ้นมาเป็น สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ ส่งกลับมาที่ชุด standby อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยชุดที่สามนะครับ ชุดเมนหลักเนี่ยก็จะได้รับไฟเดียวกัน เป็นไฟชุดเดียวกันนะครับ เป็น สิบสี่ โวลต์ด้วยกัน เมื่อเขาได้รับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะผลิตแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์แล้วก็ สิบสาม โวลต์ส่งกลับมาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดก็จะส่งคำสั่งกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นคำสั่ง บี แอล on นะครับ หรือว่า backlight on off นี่แหละ แล้วก็ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หรือว่าเป็น dim ก็ได้นะครับ ควบคุมความสว่างที่หน้าจอนะครับ ส่งกลับมาที่ชุด backlight โดย ไอ ซี เอ เอส สาม สาม เก้า เอ็ม นะครับ เป็นตัวควบคุม เมื่อองค์ประกอบครบทุกอย่างเนี่ย ก็จะติดที่ตัว backlight นะครับ ก็แสงสว่างก็จะเกิดขึ้น แต่ว่าชุดนี้นะครับที่ผมอบอกเรียนบอกเพื่อนๆนะครับ ในตอนแรกๆเนี่ยก็คือว่าจะมีความที่แตกต่างกันจากตัววงจรอื่นๆอยู่ก็คือว่า เมื่อชุด standby เนี่ยได้รับไฟนะครับ ได้รับไฟมาปุ๊บเนี่ย ตัวตัวระบบเนี่ยก็จะส่งไฟ ห้า โวลต์นะครับ standby มาที่ตัวเมนบอร์ด จากนั้นเมนบอร์ดเนี่ยเขาจะส่งคำสั่งกลับมาเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องกดรีโมท ไม่ต้องกดเลยนะครับ เขาจะส่งกลับมา มาบอกให้ชุด standby เนี่ยสั่งให้ชุด พี เอฟ ซี ทำงาน จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะสั่ง เขาก็จะส่งไฟเลี้ยงมาเลย ส่งไฟเลี้ยงมาที่ชุด พี เอฟ ซี แล้วก็ชุดเมน ส่งมาทั้งสองสาม สองส่วนนี้เลยนะครับ เมื่อเรา เมื่อเขาส่งมาเรียบร้อยนะครับ ส่งมาปุ๊บเนี่ย ตัว พี เอฟ ซี เนี่ยก็จะทำงานโดยผลิตแรงดันไฟขึ้นมาให้ได้ สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ เมื่อผลิตได้แล้วเนี่ย ตัว เอ ซี Detect เนี่ยก็จะมีวงจรตรวจจับนะครับ เขาก็จะรายงานมาที่เมนบอร์ด ให้เมนบอร์ดรับทราบว่าตัว พี เอฟ ซี เนี่ยทำงานได้ไหม สามารถทำงานได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ไหม นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ เมื่อเมนบอร์ดรับทราบรับรู้แล้วเนี่ย เมนบอร์ดก็จะอาจจะติด standby ไว้ที่หน้าเครื่องนะครับ แต่ถ้าเมนบอร์ดไม่รับทราบว่าตัว พี เอฟ ซี เนี่ยมีปัญหานะครับ จะเกิดจากอะไรก็ตามแต่ พี เอฟ ซี มีปัญหาเนี่ยเมนบอร์ดรับรู้ปั๊บเนี่ย เมื่อเกิดปัญหาปั๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ติด standby ก็จะค้างคำสั่งไว้ โดยที่เราเห็นเป็นคำสั่งประมาณแรงดันไฟประมาณ สองจุดห้า โวลต์ นั่นคืออาการนั้นนะครับ แล้วในส่วนหนึ่งนะครับ ตัว ไอ ซี ชุดที่สาม ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดเมนเนี่ย ก็จะมีขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ ตรงนี้นะครับ ตรงลายเนี่ยจะทำหน้าที่ตรวจสอบว่าชุดชุด พี เอฟ ซี เนี่ยทำงานสมบูรณ์ไหม ถ้าชุด พี เอฟ ซี ทำงานสมบูรณ์เนี่ย ตัวนี้ก็จะก็จะพร้อมทำงาน ก็จะสั่งไฟอ่าสิบสอง โวลต์ สิบสาม โวลต์ กลับมาที่เมนบอร์ด โดยประมาณนี้นะครับ โดยโดยคำสั่งเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความพิเศษอยู่ในส่วนของ TOSHIBA รุ่นนี้นะครับ จะมีการตรวจสอบลายตรวจสอบ เอ ซี Detect ก่อนนะครับ ก็คือว่าเขาจะตรวจสอบ พี เอฟ ซี นี่แหละว่าทำงานได้สมบูรณ์ไหม ถ้าสมบูรณ์เขาก็จะพร้อมทำงานก็จะติด standby ที่หน้าเครื่อง หรือไม่ก็เปิดเครื่องขึ้นไปเลยนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัววงจรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรเทียบเคียงนะครับ ก็จะมีบางตัวที่ ไอ ซี จะตรงกันนะครับ ก็บางตัวก็จะไม่ตรงกัน ก็ไม่เป็นไรครับ พออ้างอิงได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ หก หน้านะครับ ห้าถึงหก หน้านะครับ เขาทำแยกแยกแยกมา ก็ดูตอนแรกๆผมก็งงๆอยู่นะครับ แต่ก็โอเค พอทำได้นะครับ พอไล่ได้ ก็ดูในส่วนแรกเลยนะครับ ส่วนนี้นะ ซี เอ็น เก้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามา ก็จะผ่านฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวที่มันขาดไปแล้วนะครับ จากนั้นก็จะวิ่งผ่านมาในส่วนของ line filter นะครับ ในส่วนนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็กรองความถี่อะไรต่างๆ นานาออกไปนะครับ ก็จะมาที่ตัวไดโอด bridge ซึ่งไดโอด bridge ตัวนี้ก็ ก็ช็อตไปนะครับ ก็รั่วไปตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ จากที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ วิ่งเข้ามาในส่วนนี้นะครับ เมื่อผ่านไดโอด bridge เนี่ย ก็จะได้ประมาณเป็นไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์ ซึ่งในตัว วงจรเนี่ย เขาก็เขียนว่าเป็น เอ ซี บวกนะครับ เอ ซี บวกนี่ก็ให้หมายถึงว่าเป็น สามร้อยสิบแปด โวลต์ นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ ซี บี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้ก่อนนะครับ จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่ภาคไฟ สามร้อย เนี่ย ก็จะมีจุดแรกก็คือ output ก็คือ เอ ซี บี อาร์ แล้วก็ เอ ซี บวก ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ ดี ซี สามร้อยสิบแปด โวลต์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟ เอ ซี เพราะว่า ยังไม่เข้าไดโอด bridge นะครับ เดี๋ยวเขาจะไปโผล่ที่ส่วนไหนค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ เราไปตามต่อ นะครับ ตัว เอ ซี บวกนะครับ ก็จะมาโผล่ในส่วนของภาค พี เอฟ ซี นะครับ ถ้าเราจะเห็นนะครับ อ่า เราสังเกตดูตรงนี้นะครับ ก็ เอ ซี บวกก็คือไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์ โดยประมาณนี้ ก็จะแยกไหลไปเป็นสองทางนะครับ ไหลได้สองทาง ก็คือตัวนี้หนึ่งทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าในส่วนของ ของชุด ภาคของ พี เอฟ ซี โดยสมบูรณ์นะครับ มารอที่ขาเด่น อ่า ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น มอสเฟต นะครับ ของ พี เอฟ ซี แล้วก็ส่วนหลักเลยนะครับ ก็จะวิ่งผ่านไดโอดอีกตัวหนึ่งวิ่งตรงไปนะครับ ตรงไป พอตรงไปเสร็จเขาก็เขียนใหม่ละ เขาก็บอกว่าเป็น B บวกนะครับ แต่ตอนนี้ พี เอฟ ซี ยังไม่ทำงาน ยังได้อยู่ที่ สามร้อยสิบแปด โวลต์อยู่ แล้วก็ไฟส่วนนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองก็จะไหลมาที่ตัว MOSFET ตัวนี้นะครับ ทำหน้าที่เป็น power MOSFET อยู่เป็นสวิตช์นะครับ ตอนนี้ถามว่า พี เอฟ ซี ทำงานยังยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า หนึ่งนะครับเนี่ย ไฟเลี้ยงที่ขาแปดยังไม่มี นะครับ ไฟเลี้ยงเนี่ยจะมาจากภาค standby นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยในส่วนของ พี เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไฟมา สามร้อยสิบแปด โวลต์นะครับ วิ่งออกจากลูกศรตัวนี้ก็กลายเป็น B บวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาค standby กันต่อนะครับ มาดูในส่วนของภาค standby นะครับ ก็จะมี Input มาอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ B บวกนะครับ ที่มาจากชุด พี เอฟ ซี นะครับ ที่ไหลมาจากตัว C พี เอฟ ซี แล้วก็ เอ ซี บี อาร์ ตั้งแต่ตอนแรก ๆ เลยนะครับ เอ ซี บี อาร์ เนี่ย ย้อนย้อนได้นะครับเดี๋ยวลองย้อนดูนะครับ ไปที่ไปในเอ่ย เอ ซี บี อาร์ นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เอ ซี บี อาร์ เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องของ เอ ซี บี อาร์ ก่อนละกัน ตัว เอ ซี บี อาร์ เนี่ย ก็จะมาจากชุดไฟ สามร้อย ชุดแรกเลยตั้งแต่เสียบปลั๊กเข้ามานะครับ แต่เขาก็ยังเป็นกระแสสลับอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องต้องผ่านไดโอดมาตัวหนึ่ง เมื่อผ่านไดโอดเสร็จก็กลายเป็นกระแสตรงนะครับ เป็นไฟ ดี ซี แล้ว ก็ผ่าน R อีก สาม ตัวนะครับ ไฟก็จะเหลือจากนี่น่าจะ น่าจะประมาณไม่เกิน เจ็ด โวลต์ สิบ โวลต์ โดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิ่งตรงมาที่ขาที่สองนะครับ เป็น ไอ ซี บี อาร์ ตัวนี้เขาจะคอยตรวจจับแรงดันไฟที่มาจาก ปลาย เอ ซี นั่นเองนะครับ ถ้ามีไฟเกินหรือไฟตกนะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ off สั่ง off ไอ ซี ตัวนี้ไม่ให้ทำงาน หยุดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถามว่าผมรู้ได้อย่างไรว่า มันทำงานได้อย่างไรนะครับ ผมก็ไปเปิดตัว Data Sheet ครับ เปิดดู Data Sheet อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็น Data Sheet ของเขานะครับ เขาก็จะบอกเลยครับ ผมก็ศึกษาจากตรงนี้เนี่ย ไอ ซี บี อาร์ ขาสองนะครับ เขาก็จะบอกว่าจะ detect voltage input โดยประมาณนี้นะครับ จะ detect ตรงนี้ แล้วก็ เราขึ้นไปดูในส่วนนี้นะครับ ส่วนบล็อกไดแกรมของเขา ผมก็ไม่รู้ทั้งหมดนะครับ แต่ก็พอจะ ปะติดปะต่อได้ ตรงนี้ ไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ อ่า เป็นไฟ ดี ซี แล้ว แปลงเข้ามาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ โวลต์ เพราะฉะนั้นไฟนี้น่าจะมาไม่เกิน เจ็ด โวลต์ สิบ โวลต์ โดยประมาณนี้ แต่เข้าไปในวงจรเนี่ย ก็จะผ่านซีเนอร์ตัวหนึ่งบล็อกเอาไว้ที่ หกจุดสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ผ่านไปที่ชุดตัว gate พวกนี้นะครับ ผมก็เดาเอานะครับ โดยประมาณว่าถ้าเกิดมีความผิดพลาดอะไรเนี่ยเขาก็จะสั่ง สั่งไม่ให้ชุดใดเนี่ยทำงานนะครับ ก็คือหยุดให้หยุดการทำงาน เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ก็จะสั่งให้ ไอ ซี ชุดเนี่ยหยุดการทำงานไปโดยปริยาย อ่าเดี๋ยวไปดูวงจรนะครับอ่าโดยประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมีไฟตกไฟเกินนะครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็ไม่ทำงาน ไม่ทำงานเสร็จก็ไม่จ่ายแรงดันไฟ อ่ะต่อกันนะครับ ในส่วนของ B บวกอ่า B บวกก็คือตอนนี้ยังเป็น สามร้อยสิบแปด โวลต์อยู่ ไหลผ่านมาจาก พี เอฟ ซี นะครับ จาก C out ของ พี เอฟ ซี นะครับ วิ่งมาเลยครับ วิ่งมาผ่านหม้อแปลง ก็หลักการเดิมครับ เข้ามาที่ขา เจ็ด ขา แปด ของ ไอ ซี ตัวนี้ ขา เจ็ด ขา แปด เนี่ยเขามี สอง หน้าที่ก็คือเป็นขา drain นะครับ เป็น ไอ ซี แล้วก็เป็น MOSFET อยู่ในตัว แล้วก็ เอส ที เอส ที ก็คือเป็นขาสตาร์ทอยู่ในตัวด้วยนะครับ ผมก็ไปเปิด Data Sheet เหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะบอกว่ามีหน้าที่ก็คือสตาร์ทด้วยโดยประมาณนั้นนะครับ ก็คือมีแรงดันไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์เข้ามาปึ้งเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็สตาร์ทเลย ทำงานเลยนะครับ พอทำงานเสร็จเนี่ย ก็จะมีไฟออกไปที่ output ด้านขวามือนะครับ ส่วนหนึ่งนะออกไปปึ้งออกไปนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เมื่อทำงานแล้วเนี่ย ชุดนี้ก็จะมีไฟเกิดขึ้นครับไฟก็จะวิ่งผ่านมาที่ไดโอด นะครับไดโอดสองตัวนะครับ วิ่งผ่านมาเพื่อแปลงให้เป็นกระแสตรงนะครับ จากนั้นก็ มี Zener คุมไฟไว้โดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟมาที่ วี ซี ซี เมื่อจ่ายไฟเสร็จเขาสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ปึ้งครั้งแรก เมื่อครั้งแรกเสร็จแล้วก็หม้อแปลงตัวนี้ก็มีไฟต่อ มันก็ทำงานเป็นเป็นวงรอบเป็นวัฏจักรหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ ซี ตัวนี้ก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานได้แล้วเนี่ย ตัวหลักๆเลยเนี่ยเขาก็จะจ่ายแรงดันไฟ เป็น ห้า โวลต์ ประมาณ สองจุดห้า แอมป์เป็นไฟ standby ส่งไปเลี้ยงที่เมนบอร์ด ให้เราเห็นนะครับ แล้วก็จะมีไฟ ห้า โวลต์ตรงนี้นะครับ ไหลกลับย้อนกลับขึ้นมาผ่าน opto ตามหลักการของเขาเลยนะครับ ก็ส่งมาส่งมาเข้าขา feedback เหมือนเดิม บอกว่าไฟ ห้า โวลต์เนี่ยมากหรือน้อย ถ้ามากก็สั่งให้ตัวนี้หยุดการทำงานลงนะครับ หรือว่าทำงานมากขึ้นเร็วขึ้นสลับกันไปนะครับ เพื่อให้รักษาระดับแรงดันไอ้ห้าโวลต์ตัวนี้ให้คงที่ แล้วส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนแรกนะ ส่วนแรกก็คือผลิตไฟไปแล้ว ห้า โวลต์ ส่วนที่สองเขาก็จะจ่ายไฟ วี ซี ซี ออกไป อ่า ไอ้ วี ซี ซี ตัวนี้แหละครับ ไอ้ วี ซี วี เอส ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สองตัวเนี้ย ที่จะย้อนกลับไปที่ ที่ภาค พี เอฟ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับไปที่ภาค พี เอฟ ซี กันนะครับ เราก็กลับมาดูในภาค พี เอฟ ซี นะครับ ชุดแรกนะครับ ไฟ สามร้อยสิบแปด โวลต์เนี่ย อันนี้วิ่งไปที่ภาค standby นะครับ เมื่อภาค standby ทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งไฟกลับมาเลี้ยงเป็นไฟ วี ซี ซี นะครับ ไฟนี่น่าจะประมาณสักอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ส่งเข้าที่ขา แปด เพราะฉะนั้น ไอ ซี ตัวนี้พร้อมทำงานแล้ว แล้วก็มีไฟอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผ่านหม้อแปลงชุดนี้นะครับ ผ่านหม้อแปลงชุดนี้มา มาพร้อมมารอที่ขา drain นะครับ มาขา drain ตัวนี้ ก็ครบองค์ประกอบแล้วหนึ่งมีไฟเลี้ยงที่ขา drain power MOSFET พร้อมทำงานแล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยง วี ซี ซี มาเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี นี้ก็ทำงานโดยสมบูรณ์ ก็ครบลงกาวไปทำงานโดยสมบูรณ์ เมื่อทำงานโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ย เขาก็จะจ่ายแรงดันไฟที่ขาเจ็ดออกมา อ่า เป็นพันนะครับ เป็นพันจ่ายออกมา ที่ขาเจ็ดตรงนี้นะครับ เมื่อทำงานสมบูรณ์เรียบร้อยทุกอย่างครบตามนี้นะครับ ไม่เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา เขาก็จะ boost up ไฟขึ้นไปนะครับ จากไฟเนี่ยที่ไหลผ่านในจุดนี้นะครับ ก็จะผ่านไดโอดตัวนี้ไป ลักษณะ boost up ขึ้นไปนะครับ ไฟลูกแรกมา สามร้อยสิบแปด โวลต์ ไฟลูกที่สองนะครับ ก็มาเก็บประจุตกค้างอยู่ที่ตัว L ตัวนี้นะครับ หม้อแปลงตัวนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็น C เหมือนเป็น L อีกตัวหนึ่งก็ boost up ไฟขึ้นไปนะครับ ตามหลักการของเขา ก็เสริมแรงดันกันเข้าไปผ่านไดโอดตัวนี้เสริมขึ้นไป ก็รวมๆแล้วก็อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์ถึงประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า โวลต์ เป็นชุดไฟ พี เอฟ ซี เขาก็เลยเขียนว่าเป็น B บวกประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อชุด พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยเลยเนี่ย เขาก็จะมีส่วนเดิมครับ ตัว feedback เนี่ยก็ผ่าน R ผ่าน R อยู่ สองสาม ตัวนะครับ เนี่ยผ่าน R พวกนี้นะครับ อยู่ สองสาม ตัว ย้อนกลับไปที่ไหนครับ อ่า ย้อนกลับมาวิ่ง วิ่งกลับมานะครับ วิ่งกลับมาที่ขา invert นะครับ คือขาที่หนึ่ง หรือว่าส่วนมากเขาอาจจะเขียนเป็น เอฟ บี ก็ได้เป็น feedback นะครับ เพื่อบอกว่าไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ย ไอไฟ พี เอฟ ซี เนี่ยทำงานได้มากหรือน้อย ถ้ามากก็มีกลไกในการควบคุม อาจจะสั่งเพิ่ม สั่งลด สั่งปรับอะไรก็อยู่ในกระบวนการของเขานะครับ ในส่วนของ พี เอฟ ซี เนี่ย ของ TOSHIBA เนี่ยก็ทำงานเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว เมนบอร์ดก็ได้รับไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟ standby เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวระบบของ TOSHIBA เนี่ยเขาก็จะสั่ง เขาก็จะสั่งด้วยนะครับ ว่าให้เปิดมาสั่งเปิดโดยอัตโนมัติมานะครับ เพื่อมาเช็คว่า พี เอฟ ซี เนี่ยทำงานได้ไหม แล้วก็จะรายงานกลับไปที่ในส่วนของ เอ ซี Detect นะครับ ให้บอร์ดรับรู้ว่าทำงานได้ เมื่อบอร์ดทำงานได้เรียบร้อยเนี่ย เขาก็อาจจะ off ตัวเองลง ก็โดยติด standby ไว้ หรือไม่ก็เปิดขึ้นไปเลย ก็อยู่ที่โหมดในการปิดทีวีครั้งสุดท้ายว่าเราปิดในส่วน standby หรือว่าปิดแบบปิดสวิตช์ไปเลย ดึงปลั๊กออกอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนชุดที่สามบล็อกที่สามนะครับ ก็คือตัว พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อย Standby ทำงานเรียบร้อย เมื่อชุด Standby ทำงานเรียบร้อยเนี่ย ก็จะส่งไฟออกมา สิบสี่ โวลต์ เขาจะส่งมาเป็น เป็น เป็นสองทางนะครับ ทางแรกก็คือชุด พี เอฟ ซี ที่กล่าวไปแล้วนะครับ ทางที่สองก็คือตัว วี ซี ในชุดที่สามนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดที่มีปัญหาสำหรับเรา ในตอนนี้ก็ยังไม่ทำงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำงานได้ก็คือ หนึ่ง ต้องมี วี ซี ซี นะครับ จากนั้นเขาก็จะมีอีกขาหนึ่งนะครับ ขานี้นะครับ ที่ในการตรวจสอบ พี เอฟ ซี ว่าทำงานได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราไปดูในส่วนที่สามคือส่วนส่วนเมนกันนะครับ ในส่วนนี้ตัววงจรจะตรงกันนะครับ ในส่วนนี้ส่วนหลักก็ตัววงจรแล้วก็ตัว ไอ ซี จะตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัววงจรกันครับ เรามาดูในชุดที่สามนะครับ ก็คือชุด Main Power นะครับ หรือว่าเราจะเรียกเป็นชุดแสงสีเสียงก็ได้ ชุดนี้นะครับ เมื่อเขาทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์เนี่ย เขาก็จะผลิตแรงดันไฟออกไป ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยจะไปเลี้ยงที่ชุด backlight นะครับ ชุด สิบสอง โวลต์เนี่ยก็จะไปเลี้ยงกลับส่งไปที่ภาคตัวเมนบอร์ดนะครับ ส่งไปเลี้ยงภาคขยายเสียงหรือว่าภาค ทีคอนนะครับ ส่งกันต่อไป ก็มาดูหลักการทำงานของเขานะครับ หลังจากที่เขาได้รับไฟมา B บวกเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ โดยประมาณนี้ เมื่อชุด พี เอฟ ซี ทำงานได้แล้วเนี่ย ไฟเนี่ยก็จะแยกเป็นสองทางนะครับ อ่า นี่ทางที่หนึ่งนะครับ อันนี้ทางที่สองนะครับ ไปทางที่หนึ่งก่อนนะครับ ทางที่หนึ่งเนี่ยก็จะส่งมาเลี้ยงที่ มอสเฟต สองตัวนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า ตรงนี้จะมี มอสเฟต สองตัว ลักษณะนี้เขาจะทำงานเป็นลักษณะ half bridge นะครับ ซึ่งผมรู้ได้ไงผมก็ไปดูที่ตัว Data Sheet อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ดูลักษณะการจัดวงจรนะครับ ตรงนี้ผมก็คงไม่อธิบายอะไรมากนะครับ ต่อมานะครับ ถ้า ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานได้นะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่อยู่หนึ่งเงื่อนไขแรกก็คือ มีไฟมาเลี้ยงที่ power MOSFET สองตัวนี้นะครับ จุดนี้นะ สองนะครับ มีไฟ วี ซี ซี มา ไฟนี้เป็นไฟชุดเดียวกันที่ส่งมาจากชุด standby นะครับ ชุดนี้มาแล้ว สิบสี่ โวลต์ สาม นะครับ เงื่อนไขที่สาม เขาจะทำการตรวจสอบ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบชุดนี้นะครับ ชุด พี เอฟ ซี เนี่ย ว่า พี เอฟ ซี ที่ส่งมาเนี่ยทำงานได้ไหม มีแรงดันถึง สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ไหมนะครับ ใน step ไหนก็ตามนะครับ ถ้าส่งมาปั๊บเนี่ย ก็จะผ่าน R สอง สาม ตัวมา เข้ามาที่ไลน์นะครับ ตัวนี้ถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ย ถ้าตรวจสอบแล้ว พี เอฟ ซี เนี่ยไม่มีแรงดันถึง สามร้อยเก้าสิบ โวลต์ ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดเขานะครับ เขาก็จะสั่งชุดนี้ off เลยครับ ไม่ทำงานเลย ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมรู้ได้อย่างไรนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ไปเปิดที่ตัว Data Sheet เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Data Sheet กันนะครับ ตัวนี้เป็น Data Sheet นะครับ แอล หก ห้า เก้า เก้า เอ นะครับ เขาก็จะบอกเลยว่าเป็น ลักษณะ half bridge นะครับ อันนี้ ทั่วๆไปนะครับ เราไปดูส่วนของ อตัว pin ก่อนนะครับ ขาเขาจะบอกขาที่เจ็ดนะครับ ขาที่เจ็ด เราไปดูขาที่เจ็ดกัน ขาที่เจ็ดก็คือลายนะครับ ขาที่เจ็ดเนี่ยก็จะแปลโดยรวมๆแล้วเนี่ยเขาก็จะก็คือ line sending input ก็คือจะมีก็จะส่ง สัญญาณจาก input เข้ามานะครับ ส่งผ่าน pin นี้เข้ามาเป็นลักษณะก็คือ high voltage คือแรงดันสูงนะครับ จะเป็น เอ ซี หรือว่าเป็น ดี ซี ก็ได้ โดยวงเล็บก็คือถ้าเป็น เอ ซี เนี่ยก็จะอยู่ในระบบของ พี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบปกป้องนะครับ ก็คือ protection นะครับ ถ้ามีไฟต่ำกว่า หนึ่งจุดสองสี่ โวลต์เนี่ยเขาก็จะทำการ shutdown นะครับ ก็คือปิดตัวเองเลยไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ผมย้อนกลับไปที่วงจรหน่อยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด R ตัวนี้ขาดหรือว่า พี เอฟ ซี เนี่ยมันไม่ทำงานตามปกติเนี่ย ตัวขาที่เจ็ดเนี่ยก็จะรับรู้แรงดันนะครับ แล้วก็จะสั่ง off กันนะครับ เขาสั่งยังไงนะครับไปดูที่ตัว ตัวนี้ก่อนนะครับเราไปดูที่ block diagram ตัว block diagram เนี่ย ผมก็เช่นเคยครับ ผมก็อนุมานเอานะครับ เนี่ยขาที่เจ็ดนะครับ ขาที่เจ็ด ก็จะวิ่งไฟวิ่งมาตรงนี้นะครับก็จะเข้าในส่วนของวงจรเขานะครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้ ตรงนี้เขาจะบอกว่า line โอเคไหมเนี่ยลักษณะนี้นะครับ อันเนี้ย line โอเคไหม ถ้า line โอเคเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการจัดการของเขาอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ส่งออกไปที่ไหนครับอ่าเราลองดูนะ เราส่งออกไปนะครับ เขาก็จะไปควบคุมอะไรบ้างเนี่ย ควบคุมเนี่ยตรงนี้ครับ ไดต่างๆนะครับ เนี่ยเขาจะควบคุมพวกพันพวกไดพวกนี้นะครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ ก็สรุปแล้วเนี่ย ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวลายเนี่ยก็จะแจ้งให้ Control Logic เนี่ยเป็นตัวควบคุมสั่งการ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยไม่พึงไปตามประสงค์เนี่ย นะครับ สมมุติลายขาด ลายเกินนะครับ หรือว่า พี เอฟ ซี ทำงานไม่ได้ หรือว่ามีการสั่ง standby เนี่ยไอตัว Logic เนี่ยก็จะส่งพันออกไปส่งสัญญาณออกไปให้ ให้ชุดพวกนี้ off หรือไม่ off เท่านั้นเองโดยประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าทำงานได้ก็สั่งจ่ายพันออกไป ถ้าทำงานไม่ได้ก็สั่งหยุดนะครับ สั่งหยุดพัน ก็อยู่โดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจสอบในกระบวนการของตัวเมนบอร์ดก็คือมาตรวจสอบว่า ไอไลน์ชุดเนี้ยมันทำงานได้ไหมนะครับ พี เอฟ ซี ทำงานได้ไหม ซึ่งในตอนนี้ พี เอฟ ซี เนี่ยเขาทำงานได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าชุดนี้ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นผมก็จะดูว่ามีไฟเลี้ยงที่ขา สิบสอง ไหมนะครับ แล้วก็ตัวไลน์เนี่ยมีไฟมีไหมนะครับ ถ้ามีไฟอยู่ก็จะอยู่ที่ประมาณมากกว่า หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ มากกว่า หนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว standby นี่ก็ต้องมีไฟอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่ง โวลต์กว่าๆนะครับ มันข้อมูลตรงนี้เราจะไม่รู้เลยว่ามีเท่าไหร่นะครับ มีมากน้อยขนาดไหน เราก็ต้องเปิดตัว Data Sheet เป็นหลักด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับ นี่ Standby เนี่ยบอกว่ามีไฟเท่าไหร่นะครับ เราไปดูที่ pin นะครับ ดูที่ Standby Standby ขาไหนนะครับ ดูก่อนนะ Standby ขาห้านะครับ นี่ Standby ขาห้าเขาก็บอกว่ามีไฟอ้างอิงประมาณที่ หนึ่งจุดสองสี่ โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ เวลาเราซ่อมเราปฏิบัติจริงนะครับ เราก็ต้องพยายามหาข้อมูลให้ครบนะครับ ให้ครบถ้วน ถ้าไม่ได้วงจรเราก็ดูที่ตัว ไอ ซี เป็นหลักนะครับ ก็ถ้าโชคดีหน่อยเราก็ดู ไอ ซี ได้ ดูขาได้ ไอ ซี ไหนเป็นตัวไหนนะครับ เราก็ดูในส่วนนี้ไปนะครับ ตรงนี้ขาเก้านี่ก็มี พี เอฟ ซี Stop นะครับ แต่ว่าในวงจรจริงเนี่ยเขาเขาไม่ได้ใช้ ก็อาจจะสั่งหยุด พี เอฟ ซี ได้ แต่นี้เขาไม่สั่งหยุด เขาก็หยุดตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ไม่ทำงานก็ไม่ส่งไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ไปที่ภาค backlight แล้วก็ไม่ส่งไฟ สิบสอง โวลต์ไปที่ชุดเมนบอร์ดนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ ก็จะหยุดการทำงานลงไป งั้นเราก็ไปปฏิบัติกันครับ